เมื่อมีศีลก็ สุขล้ำ ถ้ามีธรรมก็สุขใจ ขอความดีงามจงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ สามเณรน้อย พบกันอีกแล้ว ธรรมะจิตสบายสบาย ธรรมะมีสติ นำเสนอโดยหลวงพ่อแดงนันทิโย ด็อก เตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ เจ้าวาดวัดอินทาราม รองเจ้าหน้าอำเภออัมพวา ตำบลเมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ โยมจะได้ฟัง ธรรมะ ซึ่งเป็นสาระน่ารู้ อันเป็นประโยชน์โสตถิผลนะโยม ดังที่อาตมาภาพจะยกเป็นบาลี ในเบื้องต้นว่า ธรรมกาโม สุตตาทโร ภเวยะ ปริปุชโก สักกจัง ปยิรุปา เสยะ ศีลวันเต พหุ สุเต แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความ ลึกซึ้งมากเลยนะโยมนะ ไม่ใช่ลึกซึ้งน้อย ลึกซึ้งมากๆก็บอกว่าใครก็ตามพึงเป็นผู้ใคร่ ธรรมะ ใครก็ตามเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งสุตตะ คือการฟัง เหมือนอย่างญาติโยมได้ฟังธรรมะยามเช้า ธรรมะยามค่ำนี่แหละ เรียกสุตตะแหละ ตรงกับบาลีเป๊ะเลย ทรงไว้ถึงสุตตะ ขยันเป็นผู้สอบถาม ขยันเป็นผู้สอบถาม ที่เราสงสัย เข้าไปนั่งใกล้ท่าน ท่านผู้นี้คือท่านผู้มีศีล และท่านผู้นี้เป็นพระอุสูตร ด้วยความเคารพ แล้วเราก็จะได้ของดีนะโยม เราจะได้ของดี ของดีมีอะไรบ้างนะโยม พระพุทธเจ้า พระองค์มีพระประสงค์นะโยมนะ ที่ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย อุตสาห์สละราชสมบัตินะโยมนะ วันรุ่งขึ้นเขาจะปราบดาภิเษกให้พระองค์เป็น พระราชาเป็นเจ้าจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แล้ว แต่พระองค์ไม่เอา พระองค์เอา สาย สายสงบคือสายบวช สัพพทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณสถายะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประสงค์จะให้พุทธบริษัทของพระองค์นั้น หนึ่งเป็นคนขยัน นั้นธรรมะแต่ละบทแต่ละบทจะสอนให้คนขยันทั้งนั้นนะโยม สอนให้คนอดทนก็ให้คนขยันนั่นนะ สอนให้คนมีความเพียรก็คนขยันอีกกันแหละ สอนให้มีขันติก็คนขยันอีกกันแหละ ทำไมพระเจ้าชอบคนขยัน คนขยันนี่เป็นคน ขยัน ทำงาน เป็นผู้ใคร่ในการขยันทำงาน ขยันในการหาทรัพย์ และขยันในการแสวงหาโมกขธรรม มันควบคู่กันไปเลยนะ คนขยัน สองขยันในการศึกษา ใฝ่รู้ ใฝ่รู้ เรื่องธรรมะให้มากๆ แต่โยมจะมีโอกาสไปศึกษาธรรมะเล่มไหนโยม มันไม่มีเวลาเนาะ แต่ถ้าหนึ่งโมงเช้านี้เปิดธรรมะหลวงพ่อแดงเนี่ยโยม โยมได้ฟังธรรมะอย่าง อิสระเสรีเลยโยม สามสิบนาทีเนี่ยมันได้สาระประโยชน์เยอะ หลวงพ่อแดงก็ต้องไปค้นเอาเรื่องราว ที่มันเป็นสาระประโยชน์สดที่ผลมาพูด เอาหนึ่งทุ่มตรงมาย้ำเหมือนตอกตะปูอะ ตอกไปทีละเป้งนึงนี่ก็ยังไม่แน่นเอามามาตอกเพิ่มอีก ตอกไปเรื่อยๆมันก็แน่นไปเองนะโยม นี่แหละ ต้องรักในการ ศึกษาธรรม มากๆเมื่อเราศึกษาธรรมมากๆก็จะปฏิบัติธรรมมากๆเหมือนเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องพูดทุกวันอ่านทุกวัน ท่องทุกวันนะโยมนะ คุยกับต้นไม้ก็ได้เดอะทรี ทีว่าต้นไม้ คุยทุกวันเลยโยม ใครจะว่าไงก็ช่างฉันอยากฉันอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ ฉันอยากจะเก่งภาษาต่างชาติ อย่างเงี้ยเก่งโยม คุยกับอะไรได้หมด The dog The dog This is the dog เนี่ยโอ้ This is the cat เนี่ย อันนี้อยู่ใน เป็นผู้ใคร่ในภาษานะโยมนะ พระอรหันต์ มีสี่อย่างนะโยม หนึ่งสุกะวิสุกะวิปัส วิปัสสโก สุกะวิปัสสโก เป็นพระอรหันต์ล้วนเลย ไม่มีฤทธิ์ สุ สุกะวิปัส วิปัสสโก เป็นพระอรหันต์ล้วนไม่มีฤทธิ์ ไปแบบแห้งๆเลย นี่ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองเตวิโชผู้ได้วิชาสาม อันนี้ก็มีฤทธิ์แหละ ประเภทที่ที่สามชละพิญโย มีอภิญญาหก คนนี้จะเหินเดินอากาศได้เลยนะโยม แต่อาหารประเทศประเภทที่สี่นั่น ปฏิติสัมพิทัปปัตโต มีฤทธิ์เหมือนกันนะโยมแต่มีฤทธิ์ในเรื่องการเทศนา สอนคนเก่งมีกลยุทธ์มี มีกลเม็ดเด็ดพาย ที่มาจะจะเอาเรื่องราวอะไรมาสอนโยม เหมือนกับนิทานนะโยมนะ บางคนเล่าไม่สนุกโยม แต่บางคนเล่าสนุกโยมนะ ไม่ต้องอะไรแค่กระต่าย แข่งกระเต่านี่แหละ แต่คนนี้มีกลยุทธ์นี่เขาเล่าสนุกเลยนะโยม เล่าสนุกเลยมีเหตุมีผล ให้เราวิเคราะห์วิจารณ์ได้ เพราะเขาเป็นผู้ใคร่ในการศึกษา มีข้อมูล นั้นธรรมะนี่ธรรมสุขโขนะโยมนะ ต้องศึกษา ใครได้ข่มใจ ใฝ่รู้ คู่การศึกษาผู้นั้นจะ ตีบททางโลกแตกนะโยม จะอยู่ในโลกใบนี้อย่างสนุกสนาน เพราะอยู่อย่างเป็นสุข หรืออยู่แบบไร้ทุกข์เป็นสุขดี สนุกสนานดี มองโลกนี้ไปแง่บวกหมด เหมือนตอนนี้บางหมู่บ้านนี่น้ำท่วมเขาเปิดหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยวน้ำท่วมเลยโยม มีเรือพายให้นั่ง ชมทัศนียภาพ มีน้ำล้นเขื่อน ให้ชม แล้วก็มีอาหารวิเศษ พอน้ำท่วมปั๊บปลาจะชุมนะโยม เขาก็จัดวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ไม่ต้องไปนั่งง่อยเง่าเศร้าเสียใจ น้ำท่วมมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ มนุษย์เป็นผู้สร้างและมนุษย์เป็นผู้ทำลายป่าไม้ เมื่อมนุษย์ทำลายป่าไม้ป่าไม้ไม่มี ไม่มีอะไรจะปะทะน้ำไว้ น้ำก็ไหลเร็ว นั้นน้ำจะท่วมเร็วมาเร็วแล้วก็ ลงทะเลเร็ว แต่เดิมนั่น สมัยอาตมา เป็นเด็กเป็นหนุ่มนั่น ยังไม่ได้สร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ สมุทรสงครามไปอยู่กับน้ำสี่เดือนนะโยมนะ สี่เดือนเต็มเต็ม สี่เดือนเต็มเต็ม ก็ไม่เห็นทุกข์ร้อนอะไรโยม กลับจะชอบซะอีก พอถึงเวลาหน้าน้ำเนี่ย เราก็มีอาชีพใหม่ มีอาชีพใหม่ แล้วไม่ใช่ธรรมดานะน้ำยังทำ ประโยชน์ นำปุ๋ยมา นำปุ๋ยมาให้เรา ผลหมากรากไม้ก็อุดมสมบูรณ์ ก็ถือว่าการศึกษาในธรรมะเนี่ยสำคัญที่สุดนะโยม โยมอย่าอย่าละเลย อย่าละเลย อย่าเกียจคร้าน ธรรมะเนี่ยสอนให้คนไม่เกียจคร้าน สอนให้คนขยันแล้วก็สอนให้คนปฏิเสธความเกียจคร้าน ขึ้นชื่อว่าขี้ไม่มีคำว่าดีเลยนะโยมนะ มันไม่ดีเลยเนี่ย ขี้ไม่ดี ขี้นู่นขี้นั่นขี้นี่ ขี้เกียจขี้ค้านขี้ข้าขี้คอก ดับเบิลขี้อะไรนะไม่ดี ตรงกันข้ามธรรมะสอนให้คนทันสมัยนะโยมนะ อากาลิโก ทุกการทุกเวลาจะเป็นคนทันสมัยใหม่เสมอธรรมะไม่สอนให้คนเก่านะโยม สอนให้คนทันสมัยอยู่เสมอ สอนให้คนสู้งาน เนี่ยสอนให้คนอดทนสอนให้คน ไม่กลัวลำบาก ไม่กลัวตากตำไม่กลัวแต่ความ หนาวร้อน ไม่ กลัวแดดกลัวลม แล้วก็ไม่กลัวลมปากของใครด้วยเนี่ยธรรมะสอนเลยนะโยม ทันสมัยขนาดนั้นนะ นั้นธรรมะพระเจ้าทันสมัยใหม่เสมอใครบอกโอ้ย เชื่ออะไร ธรรมะธรรมโมไดโนเสาร์เต่าล้านปีอ้าว พวกคุณที่ไม่เชื่อธรรมะนะพวกเต่าไดโนเสาร์เต่าล้านปีนะ เขาไปกันถึงไหนแล้วอะ อเมริกานี่เขาจะเข้าประชุมสภา วุฒิสมาชิกเขานั่งสมาธิกันก่อนนะ ประธานสภาให้นั่งสมาธิก่อน เขาบอกพุทธศาสนาจะไปโตที่ ตะวันตกนู่น จะไปอยู่กับฝรั่งมังค่า คนไทยเราไม่ค่อยสนใจ ใกล้เกลือกินด่าง อยู่กับธรรมะอยู่กับพระสงฆ์องค์เณรน่ะแต่ว่าไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้นำหลักธรรมไปปฏิบัติอะไรเลย แล้วจะเป็นคนทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์ได้อย่างไร ทำไปทำมาคนไทยก็ฆ่าตัวตายกันเป็นว่าเล่นเลย ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยฆ่าตัวตายกันเยอะ โจรก็เยอะเลย ทุบตู้ เอ ที เอ็ม ต่อหน้าฝูงชนเลยไม่สนใจใคร ไม่กลัวกฎหมายด้วย แล้วยิ่งใส่แมสใส่แว่นตาเนี่ยสวมโม่งด้วย เข้าไปร้านทองนึกว่าจะโอ้มันจะขายทองได้เส้นใหญ่ที่ไหนได้ เอาทองมาให้ฉันหนึ่งกำมือ สามคนก็สามกำมือ กำมือก็สิบบาทสามสิบบาท อย่าขยับ ขยับตาย และใครจะไม่รักตัวกลัวตาย สามสิบบาท ลาแล้วเด้อจับก็ไม่ได้ คิดเป็นเงินก็หลายแสน ภาวะเศรษฐกิจเสื่อมโทรมทุกทุกอย่างก็เสื่อมทรามหมด นั้นจะรู้จักคบหาสมาคม กับคนที่มีศีลมีธรรม คนดีที่มีคุณธรรม คนดีที่เขามีความ รู้มีความสามารถมีคุณธรรม มีเมตตาธรรม เข้าไปนั่งใกล้สนทนาธรรมกับเขา ก็จะทำให้เกิด ผลดี ทำให้เกิดผลดีแก่ตนเอง นี่แหละคือพระธรรมอ่ะ พระธรรม พระธรรม พระสอนธรรมะนะโยม ถ้าพระธรรมนี่ก็ต้องวัดอินทรามนี่ช่วงนี้พระจะทำปลูกต้นไม้เต็มวัดเลยนะโยม ปลูกต้นไม้เต็มวัด เพราะได้แนวคิดมาจากวัดท่าการร้อง ที่ท่านประกวดส้วมชนะระดับโลกเลยนะโยม พอส้วมว่าท่านติดแอร์นั่นแหละโยมนะ ติดแอร์ปูพรมนอนได้โยมสะอาดขนาดนั้นเลย เข้าไปส้วมของท่านนี่โอ้ มีช่อดอกไม้ด้วย ชนะระดับโลกเลยนะโยม ของวัดอินทรามชนะได้แค่ระดับจังหวัดเท่านั้น สามอำเภอ วัดอินทรามชนะ ตอนนี้จะส่งไประดับภาค นั้นต้องเข้มงวดเรื่องส้วมหน่อยเป็นแชมป์ระดับจังหวัดแล้ว เป็นแชมป์ไม่ยากแต่รักษาแชมป์ไว้นี่ยาก แล้วก็ต้องเน้นพนักงานเจ้าหน้าที่ ว่าหนึ่งชั่วโมงควรจะไปคลีนเคลียร์พื้นที่ ให้สะอาด เข้ามาแล้วตอนนี้แขกเริ่มมาแล้ว พอสมควร จากที่ไม่เคยมีรายได้ตอนนี้ก็มีรายได้ หลักหมื่นแล้ว ถามเจ้าหน้าที่บอกตอนนี้เข้ามา เลขที่สองจะขึ้นเลขที่สามแล้วก็ โมทนาสาธุ ธรรมะหรือว่าธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อเราว่าตามหลักแล้วจะเรียกว่าพระธรรมก็ได้ เรียกพระวินัยก็ได้ หมายความว่าพระธรรมกับพระวินัยนั้นมันเป็น ของคู่กัน เมื่อวินัยมีวินัยก็ต้องมีธรรมครอบคู่ หนีไม่ได้ พระวินัยคือศีล ศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้ง สมาธิคือธรรมปัญญาคือธรรม สองอย่างนี้รวมกันแล้ว จึงเรียกว่า พระธรรมวินัย จะเรียกพระธรรมวินัยได้ก็มีสองอย่าง ประกบกัน ระหว่างพระธรรมกับพระวินัย คู่กัน สองอย่างรวมกัน ก็กลายเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพระธรรมได้แก่คำสอนประเภทแนะนำ แนะนำทาง ปฏิบัติตน ให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุข ไม่เดือดร้อนนอนทุกข์ ชี้ท่องทางสว่างให้ คุณอยากจะเป็นเศรษฐีคุณก็ต้องขยัน ขยันอย่างเดียวไม่พอต้องรักษา รักษาอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีธรรมะ ฝ่ายดี สามอย่างไม่พอหรอกคุณต้องใช้ชีวีชีวิตอย่างพอเพียง พออยู่พอกินพึงมีพึงได้พึงเป็นพึงไป คุณต้องรักษาระดับมาตรฐานตัวเองให้มันได้สี่ประการเนี่ย ไม่ช้าไม่นานคุณก็เป็นเศรษฐีได้ เศรษฐีในที่นี้คือไม่เป็นหนี้ใครไง เราไม่ยอมเป็นหนี้ใคร เราจะไม่เป็นหนี้ใครเราก็ต้องปลูกทุกอย่างที่เรามัน กินของเราได้เนี่ย ขายทุกอย่างที่มันเหลือกินเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็สบายชีวิตก็สบาย เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกที่ <coughs> เรียกว่าดีถูกทาง เดินตามคันลอง ของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยหลักธรรมชี้ชัดชี้ช่อง ชี้แนวชี้ทางเดิน เมื่อใครปฏิบัติตามพระธรรมแล้ว เขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าผู้ใดก็ตามปฏิบัติตามพระธรรมแล้ว เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่ตกไปในที่ชั่ว จะไม่ตกไปในที่ชั่ว ที่เลว ที่ร้าย ที่เดือดร้อน อย่างแน่นอนอย่างแท้จริงด้วย ปฏิเสธไม่ได้โยม เขาเรียกว่าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์คนเดินแห่งการไปทำความดี นั่นแหละ ถ้าไปถนนเส้นนั้นได้ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เดินทางไปสู่แห่งความดี ไปสร้างกุศลความดีไปทำความเพียรสร้างกุศลความดี ไม่มีความดีแล้วก็รักษาความดีอนุรักษ์ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม เราจะไม่กลับไปทำความชั่วอีกต่อไป เมื่อเราเป็นแชมป์แห่งความดีแล้วเราต้องรักษาแชมป์ความดีไว้ เป็นแชมป์ ไม่ยาก เป็นแล้ว แต่จะรักษาแชมป์แห่งความดีไว้นั้นชั่วตราบนานเท่านานเนี่ย บอกได้เลยว่ายาก ยิ่งปัจจุบันนี้สังคมปัจจุบันนี้ มันก็มีมือถือให้ลูกหนึ่งเครื่องเนี่ยอันตราย ถ้าคุณแม่คุณพ่อ ไม่ทันเกมเด็ก เด็กก็จะเล่นแต่เกม เท่านั้นยังไม่พอในนั้นมันมีอะไรหมดเลยโยม มันมีสิ่งยั่วตายั่วใจ อันนี้อันตรายเหมือนกัน นั้นต้องระวัง ต้องเป็นทั้ง พ่อเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้ง เป็นหมดทุกอย่าง ไปได้ศึกษาชีวิตจิตใจของลูก เนี่ย อะไรดีก็บอกเขาไปสอนเขาไปอะไรไม่ดีก็ชี้แนะเขา ให้เห็นในเชิงประจักษ์ ไม่ต้องไปเก็บบัง เก็บอำพรางปิดบังอะไรไว้หรอก เนี่ยแล้วชีวิตเขาก็จะก้าวหน้า พัฒนา สืบ ก้าวหน้าถาวรสืบต่อไป งั้นดูนาฬิกาหมดเวลาซะแล้วนะโยมนะ ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย เพียงแต่เกริ่นเกริ่นนอก ยังไม่ได้เข้าใน เช้าพรุ่งนี้มาต่อ เมื่อเช้านี้ก็ตักบาตรเทโวโรหณะ นึกว่าจะมีสี่สาห้าคนที่ได้ได้มีขนาดครึ่งร้อย ก็เป็นที่น่าโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งนะโยมนะ ที่โยมไม่ ละทิ้งวันตักบาตรเทโวโรหณะ วัดอินทรามก็จะตักบาตรทุกปีเลยโยม วันค่ำหนึ่ง หลังจากเข้าพรรษาแล้ว แล้วก็มาออกพรรษา ภาวนาออกพรรษาแล้ว รุ่งขึ้นก็ ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เหมือนกับว่าเทพเทวดา เทโวเทวะ วันที่เทวะเทโวเขาปิติ ปิติยินดีใจที่พระเจ้าไปโปรดเขา ที่ดาวดึงส์เทวโลกไปโปรดพุทธมารดาพระนางสิริมหามารยา จนได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม จากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับมายังเมืองมนุษย์มนุษย์ก็ไปต้อนรับกันมากมาย นี่แหละความเป็นมาของข้าวต้มลูกโยน ข้าวต้มลูกโยน หลวงพ่อแดงก็มาทำเป็นข้าวต้มมัดใจ ที่เอาไปแจกที่ท้องสนามหลวงเมื่อคราวที่ ไปกราบ พระศพ พ่อหลวงรอเก้า ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลมีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานนาสุขะโภคาภละ ปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งทางที่ชอบประกอบแล้วด้วยธรรมรัสอิชิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมดังมโนมโนมัย ดังใจที่ปรารถนาตั้งใจไว้สมประสงค์จำนงหมายทุกสิ่งทุกประการเทอญ ขอเจริญพร